สวัสดีพี่น้องที่รักในกีฬาวอลเลย์บอลทุกท่านวันนี้ก็เริ่มต้นสำหรับการเชียร์ของทีมชาติไทยของเราที่กรุงอังการาประเทศตุรกีนั่นเองนะครับเปิดตัวมาก็พบกับความสดใสของนักวอลเลย์บอลชาวไทยของเรานะครับวันนี้กรรมการเป็นชาวญี่ปุ่นนั่นเองนะครับแล้วก็กองเชียร์ของทางตุรกีก็มาเชียร์เต็มที่ซึ่งเต็มอัฒจันทร์ของสนามนะครับที่ใช้ในการแข่งขันนั่นเองนะครับซึ่งในลักษณะของการแข่งขันในวันนี้ ทีมตุรกีนะครับก็เปิดเกมมาก็เริ่มบุกใส่กับทีมชาติไทยของเรานะครับ ซึ่งทางโค้ชด่วนนะครับก็สามารถที่จะแก้เกมในช่วงท้ายๆเกมออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นฝ่ายที่ตุรกีเองเนี่ยเริ่มมีความกดดันมากขึ้น หลังจากที่เราเปลี่ยนพรพันธ์เกิดปราดมานะครับน้องชมพู่ลงมาก็ทำให้เกมของเราไหลลื่นขึ้นไปอีกนะครับก็ทำให้เซตแรกนะครับทีมชาติไทยเราสามารถที่จะชนะทีมจากตุรกีไปด้วยสกอร์ที่ ค่อนข้างที่จะทำให้แฟนบอลชาวไทยหลายๆคนตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะครับด้วยคะแนน ยี่สิบสาม นะฮะกับ ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับซึ่งไทยเรานะครับนำไปก่อนหนึ่งเซตนั่นเองนะครับก็ช่วงนี้ก็นำมาฝากให้กับหลายๆท่านนะครับเชียร์กันต่อไปสำหรับทีมชาติไทยของเราในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ